สวัสดีครับ ผมกฤษดาสาธุกิจชัยนะครับ ผมเป็นผู้ก่อตั้งนะเพจที่เรียกว่า The Founder X นะฮะแต่ก่อนที่ผมจะมาเป็น The Founder X นะจริงๆผมก็เป็น Founder หลายๆ บริษัทมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัททางด้านวัสดุก่อสร้าง Consulting นะฮะแล้วก็ทางด้าน IT เอง Software Development นะฮะเราก็มีบริษัทเช่นอย่าง Tranda Acoustic นะครับ มีเป็น NETIZEN มี Allable นะฮะ ก็เป็นที่มาที่ได้ทำงานมาได้สักระยะหนึ่งสะสมประสบการณ์นะที่ผ่านมาก็เลยมาทำเพจที่เรียกว่า The Founder X นะฮะที่จะให้ข้อมูลเรื่องของ Business เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องของไลฟ์สไตล์สำหรับองค์กรนะเพราะเราก็เจาะลึกเรื่องขององค์กรเป็นหลักนะฮะสิ่งหนึ่งที่ The Founder X เราเชิญหรือว่าเรียนเชิญ GREENWORLD หรือใช้บริการของ GREENWORLD ด้วยในการทำ Marketing หรือในการมาร่วมแจมด้วยกันเนี่ย NETIZEN เองเนี่ยเราก็ใช้บริการของ GREENWORLD ในการทำ Webinar นะฮะ Success มาแล้ว 2 ครั้งนะฮะเท่าทุกๆ ครั้งที่ทำนะก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ตรงประเด็นแล้วก็สามารถที่นำเสนอคอนเทนต์ที่จากเรื่องยากๆนะฮะที่เป็นทางด้าน solution ทางด้าน IT นะกลายเป็นเรื่องง่ายๆ อันนี้คือสาระสำคัญเลยที่เราใช้ GREENWORLD นะซึ่งในวันนี้ก็ต้องบอกว่า วิธีการจัด Webinar เนี่ยทาง GREENWORLD ก็นำเสนอรูปแบบที่แตกต่างออกไป คนที่มาผู้ฟังเองหรือเราเองที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยได้ความรู้สึกที่แตกต่างกับการ Zoom Meeting โดยทั่วไปหรือ Webinar โดยใช้ Zoom โดยทั่วไปนะฮะแล้วก็สามารถที่จะดึงเขาเรียกว่าคนนะให้อยู่กับ Webinar เราอะฮะได้นานนะครับ ทั้งรูปแบบการทำคอนเทนต์ต่างๆนะฮะแล้วก็การที่ไลฟ์ออกไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในวันนี้ก็ต้องขอบคุณ GREENWORLD มากเลยนะ โดยเฉพาะคุณธีระนะฮะหรือว่าพี่โบลิ่งของเราเองนะที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยนะฮะ communicate เรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย อันนี้เป็นจุดแข็งของคุณธีระของ GREENWORLD เลยครับ ขอบคุณมากครับ GREENWORLD ที่มาแจมกับ The Founder X ครับ